สวัสดีค่ะ ครูอีทค่ะ กลับมานะคะเพิ่งเลิกงานมาเนาะ วันนี้มีเวลาหน่อยนึง จะมาอัดเสียง voiced consonants ที่เหลือให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวครูขอแชร์สไลด์นิดนึง โอเคนะคะ โอเค อันนี้เป็น voice consonants up hold on โอเค ตัวนี้ไม่มีคู่ voiceless เหมือน p and b พวกนั้นนะคะ จะมีตัว voice เดี่ยวๆเลยนะคะครูจะเปิด audio sound ให้ฟังเลยนะคะ แล้วก็ครูแค่จะแปลตรงส่วนของคำอธิบายที่ใช้การวางปากและลิ้นนะคะ จะได้ทำให้วิดีโอเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ต้องฟังเสียงครูเยอะเนาะ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเสียงตัวเองเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะ ไม่รู้ว่าวิดีโอจะใหญ่ขนาดไหน Let's see ฟังนะคะ เสียง M นะคะ
Rest of the consonant sounds of English. The following consonant sounds are voiced, but they have no voiceless pair. Make sure that you feel the vibration in your vocal cords as you say them. M, m, spelled with the letter M.
Mom. From. Lemon.
For this sound, the lips are together and the air flows out of the nose.
เสียง M นะคะ make sure ว่าเอาไอ้ลูกกระเดือกมันสั่นเนาะ เวลามันเป็น voice consonant ใช่ไหมคะ เสียงมาจากลำคอนะคะ ดูในรูปนะคะ ปาก ริมฝีปากจะวางเหมือนวางเฉยๆเนาะ แต่ว่าเสียงจะเป็น อืม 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 นะคะ ลมจะมาจากลำคอนะคะแล้วก็ออกทางจมูก ไม่ได้ออกทางปากนะคะ อืม เหมือน อืม บ้านเราเนาะ อันนี้คือเสียง M นะคะ mom from lemon นะคะ The next one ค่ะ
M, M, spelled with the letter N.
Non. Fun. Any.
For this sound, the tip of the tongue touches the gum ridge, and the sides of the tongue touch the upper teeth, and the air flows out of the nose. N.
เสียง N นะคะตะกี้ตัว M ลิ้นจะอยู่เฉยๆเนาะเหมือนปากแต่ว่าปลายลิ้นก็แตะบนเพดานนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ขยับ อันนี้ tip of the tongue touch gum ridge touch เหมือนกันค่ะอันนี้จะเน้นแบบเหมือนแบบจะเน้นตรงลิ้นหน่อยหนึ่งนะคะ little tense แบบจะเกร็งๆหน่อยเหมือนแบบ say แบบไม่เต็มใจอย่างนั้นนะคะไอตัว M คืออืมอืมอืมธรรมดาใช่ไหมตัว N คืออืมนะมันจะเกร็งๆหน่อยนะคะอ่าฮะแล้วก็เสียงมาจากลำคอนะคะไม่ใช่ว่าอืมอืมเสียงมาจากจมูกนะคะ none fun any นะคะ Let's see the sound.
Ng. Ng. Spelled with NG.
Going. Spring. King.
For this sound, the back of the tongue touches the soft palate in the back of the mouth, and the air flows out of the nose. Ng.
อืมอืมเสียงงองูนะคะอืมอืมส่วนข้างหลังของลิ้นแตะตรงเพดานปากข้างหลังอืม going spring king เห็นนะคะงงงสังเกตลิ้นตัวเองนะคะ ว่าแตะตรงเพดานข้างหลังหรือเปล่านะคะงอืงลมออกจากจมูกนะคะอืมโอเคเนาะยังไงก็ไปลองหัดกันนะคะ ครูจะ move on next slide นะคะ คลิปนี้ทำเสียง voice ให้หมดเนาะครูจะไม่ repeat นะคะ เสียงต่อไปค่ะ เสียง L ค่ะ
Voiceless and voiced consonant pair. L. L. Spelled with letter L.
Love. Will. Yellow.
This sound, the tip of the tongue touches the upper gum ridge and the tongue is tense. The air comes out on the sides of the tongue and at the corners of the mouth. L.
L L ตัว L นะคะ ปลายลิ้นแตะตรงที่ขอบเหงือกฟันบนหน้านะคะ L tongue is tense ปลาย tongue I mean ลิ้นจะเกร็งนิดหน่อยนะคะ L L ลมจะออกทางข้างข้างของฟัน I mean นะระหว่างลิ้นกับฟันบนนะคะ L L like love, will, yellow นะคะ ดูตามรูปเนาะครูให้ดูแต่ข้างมันมีแต่รูปตรงข้างๆนะคะ แต่ว่าขอบเหงือกฟันบนจะเป็นตำแหน่งที่หลายหลายตัวอักษรจะวางอยู่ตรงนั้น แต่แล้วแต่ว่าจะ move จะขยับเร็ว ขยับช้าหรือว่าลิ้นจะแบบจะดันขึ้นเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า anyway ตำแหน่งขอบเหงือกฟันบนจะเป็นตำแหน่งที่เราจะใช้กันเยอะนะคะ โอเค listen to the next one ค่ะ เสียง R ค่ะ R จะเป็นปัญหาของคนไทยนะคะ ที่คิดว่าเป็นตัวรอเรือนะคะเดี๋ยวมาฟังตัวนี้ดูว่าเขาทำเสียงยังไงนะคะในAmerican pronunciation นะคะ
Er, er, spelled with the letter R.
Red. 4. Card.
There are two different ways to produce this sound. One method is the tip of the tongue curls a bit and then is slightly pulled back. The other method is the tip of the tongue is down and the center of the tongue touches the hard palate. Er. W.
โอเคตัว R นะคะ มีสองทางให้เลือกที่จะทำให้ออกมาเป็นเสียง R นะคะ ทางแรกนะคะ tip of the tongue ปลายลิ้น ม้วนขึ้นไปตรงกลางเพดานนะคะ ม้วนขึ้นไป tip of the tongue curves a bit and then is pulled back slightly นะคะ คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปเหมือนตามรูปเนาะ อันนี้คืออย่างแรกนะคะ R R R ถ้าบ้านเราถ้าจะพูดเสียง R ลองพูดเสียง R นะคะ R ทีนี้ม้วนลิ้นค่ะ R เห็นไหมคะ เสียงมันออกมาเองนะคะ ม้วนลิ้นตามรูปเนาะ R ครูพยายามทำให้เห็น R อันนี้คือเสียง R นะคะ เวลา you เห็นตัว R you ก็ม้วนลิ้นไปเลยค่ะ R นะคะ แต่อันนี้คือทางที่หนึ่งนะคะ ม้วนปลายลิ้นขึ้นไปบนเพดานปากนะคะ ทางที่สองนะคะ ที่จะออกเสียง R ได้ ทางที่สองครูทำไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าปลายลิ้น is down เอาปลายลิ้นลงมา แทนที่จะม้วนขึ้นกลายเป็นเอาปลายลิ้นลงมา แล้วก็เอาไอ้ตัว center ของลิ้นอะไอตัวไอ้กึ่งกลางของลิ้นผลักขึ้นไปข้างบนค่ะ ตรงเพดานปากนะคะทำยังไงอะ เออเออเป็นเอออย่างเงี้ยเหรอ R It's weird for me. I don't know how to do that นะคะ ครูทำแบบที่สองไม่ได้นะคะ แต่ว่า anyway นักเรียนบางคนของครูทำแบบที่หนึ่งไม่ได้เขาทำแบบที่สองได้นะคะ ก็คือเอาปลายลิ้นวางลงไปข้างล่าง แล้วก็ม้วนโก่ง what is that called ลิ้นกึ่งกลางของลิ้นขึ้นไปแตะเพดานข้างบน ครูทำอย่างแรกได้คือปลายลิ้นเหมาะงไอเมนม้วนไปแตะไอ้ what is that called เพดานปากนะคะ โอเค มีสองทางให้เลือกนะคะ ลองไปหัดกันนะคะ red for card next one นะคะ เสียง W ค่ะ
W. Spelled with the letter W.
Win. Lower. Quiet.
For this sound, the lips are rounded as for the vowel U as in moon, and the air flows out through the lips. The tongue is in the position for the vowel sound that follows the W. W.
โอเค เสียงวไม่ใช่ปัญหาของคนไทยเรานะคะ เหมือนวอแหวนเนาะวววดูปากนะคะววว win lower quiet โอเคเนาะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีอะไรยากนะคะ เสียงต่อมาเสียง Y ค่ะ Let's listen to
Voiceless and voiced w. W. Spelled with the letter. For this sound, the lips are rounded as for the vowel U as in moon, and the air flows out through the lip. Spelled with the letter Y.
Yes. Mayor. Young.
For this sound, the tip of the tongue touches the lower front teeth. The front of the tongue is raised near the hard palate. Y.
Y Y Y tip of the tongue touch lower front teeth Y Y Y ปลายลิ้นแตะอยู่หลังขอบ touch lower front teeth <coughs> แตะอยู่หลังฟันล่างฟันหน้านะคะยะยะยะคือยอยักษ์บ้านเรานี่แหละยะยะยะคือเวลาเราพูดยะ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 เราไม่ได้สังเกตว่าปากเราลิ้นเรามัน move ยังไงนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เราเหมือนแบบรู้ตัวไหมรู้ตัวว่าไอ้ปากกับลิ้นเนี่ยมัน move ถูกต้องไหมแล้วออกเสียงมายังไงนะคะ ตัว Y ไม่ใช่เสียงปัญหาของเรานะคะ ในการเรียนภาษาอังกฤษ as a second language นะคะ เพราะฉะนั้นyou จะไม่ต้องจำก็ได้ค่ะแต่ว่า anyway yeah yes mayor young นะคะ เสียง Y ยะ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 เห็นไหมคะ ปลายลิ้นตัวเองลงไปแตะหลังขอบเหงือกฟันข้างล่างนะคะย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 ะ เสียง the last one เสียง voice consonant the last one นะคะ vocal cord นะคะเดี๋ยวครูให้ฟังเสียง audio ก่อน ครูไม่อยากจะ miss it นะคะ ไม่อยากจะ mess it up ให้ฟังเขาไปเลย แล้วครูค่อยแปลเนาะ
Voiceless and voiced consonant pairs. H, H, spelled with the letter H.
Happy. Behave. Who.
For this sound, the vocal cords are tense and restricted, and the back of the tongue is pushed against the throat.